อันนี้เห็ดปลาก็เห็ดโคนเห็ดปลานะครับเนาะ
มันต้องคุด มันเพื่ออาหารหมูน้อย ครับ อันนี้ต้องฮดมาเจอเนี่ย
ผมขอยืมร่มจิ้มได้ก็ครับ ขอยืม จ้องขอบคุณครับ ครับ โอเคครับตอนนี้ผมได้จ้องละ วิธีการหด
เพราะว่ามันเน่าเนี่ย มันเป็นนะบอกว่าเสียปูมันไม่ต้อง <laughs>
อ๋อ ก็คือเนี่ยครับถ้าเราจะใส่มันเนาะ จะใส่มันคือขูดเนี่ยคือหั่นรากเนาะ แล้วคือค่อยลดเชื้อแล้วก็คุมกลับไปใหม่
แต่ เดี๋ยวคนงานเหมือนกันเอาอ้างห้อยไม่ใจเนาะ เอาไปปลูกคนปลูกคนใจให้ยังก็ออกหมดนะเนาะ
นะ
ไปเก็บไปลูกกันเก็บปลูกเปียเนี่ย
ก็มันอยู่ที่ว่ารากเนี่ยมันอยู่ตัดใดอย่างเงี้ยเหมือนกันเนี่ย ถ้าเราคุยออกมาเจอรากเราลดลงไป ประมาณ3 ปี 1 ถึง 3 ปีเนี่ยเราจะหัน
อันนี้เพราะว่ามันคุมหมดเนาะกระดุมทองเนี่ยกระหน่ำถ้าใส่อย่างสักอย่างมันตึงออกหมดเลยเนี่ย
ครับ ก็รากเขา
เจ้าก็ลองมา2-3 ปีแล้ว
แล้วของเราอ่ะรากมันอยู่บนดินหรือเปล่า
กับบนดินน่ะเพราะว่ามันเป็นเคีย
อ่า
เรา
เพราะว่าถ้ามันอยู่บนดินเนาะ เราใส่ไปเนี่ย มันก็แล้วเราคุมด้วยอย่างก็
ถ้าจะใส่เห็ดป่า
บ่ได้คุม
กระดุมทองนะเจ้าที่ดอกเหลียงๆเนี่ยเป็น
นะครับเราจะขุดรอบๆนะครับเหมือนที่พวกเรากำลัง
อ่า
เคียเถาเจี๊ยก็เป็นเคียเจี๊ย
ขุดนะครับเราขุดรอบๆ
ครับ
น่ะ
ตรงพุ่น
ก็
ที่ยางให้มาใจมันเป็นเนี่ยมันจะมีก็มาใหญ่สักอย่างนะ
ขุดให้เจอหากนะครับ
ก็ต้องดู
ทำให้หากไม้เป็นแผลนะครับ
นะแล้วเขาใช้ยาก็
บ่ใจ
ขุด
ไม่กำใจสักอย่างอ่ะ
บ่ใช้ยักอย่างเนาะ
พรวนดินใต้ต้นไม้นะครับ
จริงๆก็คือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเนาะคล้ายๆอย่างเงี้ย
แล้วเราก็เจอเห็ดป่าก็หดไป
ถ้าเราลดไปเลยนี่ ก็มาได้เพราะหันก็รากก็มาได้เอาก็มาหันรากมันเนาะ
กลุ่มนี้เห็ดห้าจะออกดีนะครับ
มันต้องคุยระดับหนึ่ง
เพราะว่าบ้านคนที่อ่างน่ะไปปลูกเกิดเป็นเฮือหน้าดินโยตีนะ
อ่า
อ่างเป็นจุดเป็นมอนๆนี่แหละ
ครับ แล้วก็
มันออกดีนะ
อย่าลืมนะเปิ้นมีไส้เดือนกิ้งกุงมีอย่างบ่
ครับ
อ๋อนี่
ถ้าเปิ้นมีนี่ไอ้หมูนั้นน่ะมันจะมีรู ถ้าเชื้อมันลงไปได้
ดูหลังรถดูหลังรถนะครับ
มันก็ไปหารากได้แต่ถ้าอย่างเงี้ย
อยู่ที่หลังคา
ลดไปเถอะ มาเจอราก
ตัดกูปีเหรอแบบมันยาวนะไปเอี้ยเนาะกระดุมทองนะ
มันก็มาเข้า ครับ แล้วเราตัดทุกปี
ตัดทุกปีแล้วก็ว่ามันเป็นนี่นะแล้วก็มันก็ออกทุกปีนะ มีเรียนนี่ต้นแค่นี้เปี้ยงเขาเปี้ยงเขาละ
อันนั้นก็อยู่ทางในเนาะ อันนี้ 1 ถึง 3 ปีเนาะ
หนึ่ง
ลองคอยสังเกตดู
เจ้า1 ถึง 3 ปี
ครับ วันแน่ปีหน้าก็อาจจะโผล่ให้เห็นละเพราะเราหันรากอยู่เราใส่โดนรากโดยตรง
เนาะเนาะ
แล้วก็ความชุ่มชื้นเท่าที่หันเนาะตรงนี้ก็ชุ่มดี
เจ้า
แล้วก็มีปุ๋ยใบไม้นี่เป็นกองครับ
เพราะว่าเขาได้หดน้ำมันนี่แหละเนาะหดน้ำต้นลองกอง
แต่ถ้าเป็นโล่งๆเงี้ยเนี่ยบอกไปเลย3 ปีตั้งหน้านู่นถึง5 ปีถ้าแห้งๆนี้นะ
เอาถามแล้วก็เข้ากับดุมทองนะต้น
ครับ
อันนี้เก้าอย่างครับนี่
กระดุมทอง
อันนี้ต้นลองกองเนาะ
อ๋อลองกองอ๋อครับ
แล้วเดี๋ยวก่อนถามก่อนไอ้เก้ากระดุมทองเนี่ยเพิ่นมีต้นอย่างอยู่ใกล้ก่อ
ต้นลิ้นจี่กะ
เออ
อืม
<laughs> ดีดีไปเกาะรากลิ้นจีนะไม่ใช่กระดุมทองไง
มันบ่ออกไงมันบ่เฮ็ดน้ำออก
ก็เหมือนเนี้ยถ้ามีเกาลิ้นจีอยู่สมมติเนาะเกาลิ้นจีอยู่นี่เนาะกระดุมทองอยู่นี่เนาะ
มันก็เป็นพวงนี่ค่ะเป็นปอกกอง
มันก็จะ แค่ออกมานี่ แล้วเวลามันออกมันจะชอบไปซุกอยู่แถวกระดุมทองเพราะอย่างเพราะความชื้นอยู่ตรงกระดุมทอง แต่ตัวจริงอยู่
นี่ฮดแล้วครับสายัน
รากลิ้นจี
แต่เมื่อเจ้ากับ
ฮดแล้วกะ
น้ำดูที
อ่า
ตอนที่เป็นสร้าง
ครับ
เปิดเก๋าลูกไม่ถูก
ต้องแซะให้มันปะหักอีกก่อนแหละ
นะครับถ้าเราไปทำที่บ้านเรานะครับ
หากมันก็ลอก
ใส่ผักนี่บอก
อ๋อ
แล้วก็หัวเชื้อนี่มันจะเข้าไปเลือบหาก
ไอ้ ใต้โคนต้นไม้เราจะขุดแบบนี้นะครับ
อืม
กำนันถ้าหากไปทางใดมันก็อย่าซึมหัวหากไปก็
นี่
ออกตามหากเลย
เราจะฝัง
อืม
เห็ดซางคือไม่หลวงตัวนะครับ
อันนี้ต้นไม้อย่างมีกับอันคุดหัก
ใกล้ๆต้นพริกเลยครับ
คือมันมีแผลสักน้อยก่อนเนี่ยเนาะ
ครับนั่นเห็ดสางขออาจารย์เนี่ยนะ
อืม เห็ดสาง
ครับเห็ดสาง
มาดูเห็ดสางครับ เห็ดป่าเฮาดูละนะ
มีพวกแถวนี้ตัวมันจะ
ครับ
การ เห็ด
อันนี้ฝังเป็นก้อนไปเลยนะครับก้อนนี่จะอยู่เมินอยู่นะครับ
เอาเศษกิ่งไม้มาใส่ตัวกัน จะใส่ไหมไม่ใส่ก็ไม่ใส่ จะฝังกี่อัน
ครับถ้าออกแล้วแม่หลวงไทยผู้พดลงเต็มที่นะครับเพราะอยู่ในบ้านนะครับ
กี่ก้อน สี่ก้อนเนาะ
ถ้าในป่าในพด ถ้าพดแล้วไปจะเหมือนกับทาง ดอกคำใต้ดังเสียงม่วนนะครับ
อันนี้มี
แต่วันหนึ่งป่าแตกเลยนะครับ
เห็ดละ
บอกว่าเห็นออกแล้วเนื้อหมูเฮาไอ้น่ะ แต่วันหนึ่งนี่คนเต็มป่าเลยนะครับ
<laughs>
โพสเฟซไปดิ
ครับ ครับ
พุทธเรียกตัวอาจารย์ประมาณเนี้ยล่ะ
ครับ เพราะฉะนั้น
ไหนครับ มันสักหน้าจอครับอุปกรณ์น้อยเดียว
เห็ดมาปุ๊บเนี่ย พักหลังนี่เลยไม่ต้อง ประกาศกันนะครับ
ใครพอบหันมาพอดีๆก็เอาล่มมาเลยก็พอนะครับ
วันนี้บ้านแม่หลวงอยู่ในบ้านประกาศเต็มที่นะครับ
เคยหัน
อืมฝั่งนี่คือฝั่งมิดเลยครับ
มันฝังสูงกว่าก้อนประมาณนิ้วหนึ่งครับประมาณเมื่อกี้
อ๋อคือมันกลบถุงประมาณนิ้วหนึ่ง
ครับกบ ก้อนเห็ดบได
ครับ
อันนี้คือทำหลุมเห็ดโคนก็ได้ครับหรือว่าในทำ
เดี๋ยวสักกำมันจะออก
อืม
หลุมแปลงผักก็ได้ครับ
แล้วเวลาฝังนี่ฝังแนวตั้งหรือแนวนอนครับ
แนวตั้งครับแนวตั้ง
อืมครับ
ครับครับ
จริง
เอาเนี่ยใต้ต้นมะม่วงเอาใต้ต้นมะม่วงบริกรครับใกล้ๆต้นมะม่วงบริกรแต่เนี่ยมันใกล้ๆนั่นนะครับนั่นนะครับ
เป็นไรหรอก
อ๋อนี่ใส่เป็นถุงนั่นแหละ
อันนั้นเป็นจะทำเห็ดอะไรเนี่ยใส่
ครับครับครับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเคาะเดี๋ยวเขาจะเคาะไอ้ ใบไม้ให้ลงให้เลยครับ
แกะยางมันออก
ครับเอา 50 คูณ 50 ก็ได้ครับตรงนี้ขึ้นมาครับ
แกะถุงออกก่อนนะครับ
ทีเดียวแม่ตะปังเนี่ย
อันนี้นี่ 3 อาทิตย์ก็ออกแล้วครับ ครับ
โอ้จอมปลวกพอดีครับ
เอา
ฮะ
เห็ดโคนไปรถ เอาไม้มาวางเศษไม้นั่นนะขอยืมสักหน่อยเถอะ
เอาหลวงเอาหลวงมาเอาหลวงมา
นี่ป้าจอมปลวกพอดีกะ
โอ้ดู บอกไปเยอะ
โอ้โหจับแบะได้ถึงเห็ดโคนเนาะ
ผู้เอาเงินเดี๋ยวของผมมีแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวต้นนี้ก็จะรอดกว่านี้
<laughs> แลกกันเนาะ
เทปลวกแล้วครับ
เอานั้นเดี๋ยวเอาไปใส่
โอเคเทปลวกแล้วนะครับเจอหน้าหนาวนี่ออกดีแน่ครับ
อ๋ออันนี้ฮักกึ่งก็ได้ครับ
ถ้ามันยังแบบย้อนขึ้นมาหักเกินได้
อ๋อครับ
ถ้ามันย้อนขึ้นมาแล้วแบบหัวเพิ่งหัก
อืมครับ
จะได้ก็อาจารย์
ไอเห็ดซางครับ ถ้ามันมีการย้อนขึ้นมาแล้วเป็นเหมือนดอกเห็ดแล้วเนี่ย ห้ามหักครึ่ง
ครับ
หลวงไม่ได้เดินเด้อ
อ๋อถ้ามีเห็ดออกมาแล้วห้ามฮัก
อาจารย์ไม่ที่วางจะได้ครับ
แต่ถ้ายังบ่ออกเตียนี่ถ้ามันฮักกึ่งนี่ฝัง
เอาฮักตึงหรือว่า
อันนี้หักเกินได้นะครับ อันนี้หักเกินได้
แบงซีได้ก่อน
แบ่งซีมันจะน้อยไปครับ
น้อยมันไปล่ะ ต้องแบ่งกึ่งเนาะ
แบ่งเกินจะพอดีครับเพราะเชื้อมเดินมาสุดแต่มันยังเต็มดี
อืม
เอาใส่เลยครับไม่
เชื้อมเต็มดีก็นั่นได้
เดี๋ยวคุณต้องนึกครับ
ไม้เอาวางแค่นั้นก็ได้ครับวางไม้เลย
อาจารย์นั่นคือวางจะได้ก็ได้ผมครับ วางเสื้อเห็นเนี่ย
อ๋อ
มันน่ะกะเฮ็ดอันเนี้ยกะเฮ็ดกลางนะกะ
ใส่ไปเลยครับ
เห็นวันได้กี่นะ
แล้วก็กบเลยครับกบเลย
แค่นั้นนะ
ครับ กบแค่มันเหนือผิวนี่หน่อยเดียวนะ กบไปเลยครับ นั่นแหละแค่นั้นแหละครับหมดละ
เนี่ยเนาะ
เราต้องไปตบมันนะครับ
อืม
แค่กบก็ได้
กลบ กลบเฉยๆไม่ต้องไปตบให้แน่นนะ
อันนี้
ปากถุง
อันนี้พอแล้วครับ
ปากถุงครับ
เอาไม้ลงเลยครับ ไม้ลงเลย
นี่
ครับเสร็จแล้วเอาใบไม้เสร็จไปให้กิ่งลงเลยนะครับเอาปุ๋ยคอกลงให้หน่อยนะครับ
เศษใบไม้มาโรยเลยครับ
จากนั้นก็
ทำให้บวก
คุยใบไม้ใส่เลยนะครับ ครับเอาปุ๋ยเอากระสอบมาใส่หนึ่งแล้วก็ปุ๋ยคอกมาใส่กระสอบหนึ่งแล้ว
เชื้อมีไหน
อันนี้ถ้าจะใส่เจื้อเห็ด
ก็เชื้อเห็ดโคนเข้าไป
เชื้อไอ้โคนมีไหนมาหรือยัง
โคนก็เนี่ยถ้าปะ
เดี๋ยวผมไปเอาเด้อ
โอ้นี่ฮะ
มีปุ๋ยก็ ปุ๋ยเดี๋ยวมาผสมไม่เอาเนาะ
ปุ๋ยขี้งัวนะครับขี้งัวก็ได้
ปะจุ่มปวกพอดีครับ
ขี้งัวนะครับ
ปุ๋ยแป๊บก็แค่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังละเจ้า
ขี้งัว
แกไปเอาละดอก
มาเอาเองนี่
อันนี้เห็ดโคนนะอันนี้ทำหลุมเห็ดโคนครับ
ข้างนี้
นี่หลุมเห็ดโคนก็เอาเศษกิ่งไม้ใบไม้อย่างลงฮือเป็นอาหารปวกนะฮะ รอปวกขึ้นมากินนะครับ แล้วถึงจะผสมเจื้อเห็ดโคนลงไป
เชื้อไอ้โคนมีไหนมาหรือยัง
ก็เรียกกระเป้งละนะครับพวกเรา
เอาเชื้อมาลดก่อนก็ได้
แล้วก็เป่งละนะครับ
อย่างเจ้านี่เป็นก้อนนี่เจ้า
ผมเจอแบบนี้ 3 วันทัดกันนะครับ
อันนี้เห็ดซางครับ เอาเชื้อให้คนกัน
ครับไปเอาเชื้อเห็ดโคนใส่
ผมลดก่อน
บัวหดน้ำมา
มาเลยมาเลย มาลดก่อนเลย ลดก่อน
มาแล้วครับอันนี้เป็นเจื้อเห็ดโคนครับ
ลดเลยครับ
ครับ
ทั่วๆนะ โอเค
พอจริงหลุมน้อยๆนี่ก็ขวดเดียวก็พอนะครับอันนี้ใส่ก็เต็มที่
พอ ก่อนครับยังไปก่อน
ถ้าไปต่อเชื้อได้ก็จะยิ่งดีครับก็คือหาเจ้าพวกมาแล้วก็ ข้าวสุก นะครับแล้วก็น้ำตาลแล้วก็คลุกๆกันนะครับจะมักไว้สูตรแห้งก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยว เพราะเดี๋ยวเราจะซ้อนอีกชั้น นี่เราจะอันนี้เป็นชั้นล่างเนาะจริงๆก็คือเราสามารถทำชั้นชั้นได้
นี่ได้เห็ดออกมาก็โพดเลยนะครับ
เพราะบางทีนี่เวลาไปสาธิตถ้าเราใช้หลุมใหญ่
ถ่ายรูปเราโพดลงเลยเนอะ
บางทีเอากับไซเตอร์เดียวนะครับเพราะเชื้อเราน้อย วันนี้มันหลุมมันน้อย เชื้อมันนัก ทำสักสองชั้นก็ได้นะครับ เราก็กบดินไปสักชั้นหนึ่งก่อน
ต่อทำรอบๆจอมปลวก
เมื่อกี้ข้างล่างเป็นรังปลวกนะครับ
อย่างน้อย50 เซนขึ้นไปครับ ครับเอาเศษใบไม้ใบหญ้านะครับ
เกี่ยว
ใส่เข้าไป
โอเคเดี๋ยวรอปุ๋ยมา ขอกิ่งไม้แห่งน้อย
กินไหม
ชั้นที่สอง
ขอกิ่งไม้แหมน้อยหนึ่งครับ
เจ้าภาพเจ้า
หลัวเขานั่นนะ
อันนี้มันจะกระตุ้น
ก่อน
เอาหลัวเลยบอ
นะครับมันจะกระตุ้น
หลัวเขานั่นนะ
ความหลากหลายของ
หลัวแล้วนะหลัวหั่นก็ได้ครับนะ นี่
ช่วงระหว่างรอเห็ดโคนออกนะครับเพราะจะมีเห็ดอายุสั้นนะครับในกลุ่มของตัวพวกเห็ดซาง
พวกได้กินดีนี่เฮ็ดก็ออกงามนะครับ
ครับครับครับ
นี่ฮะ
อ่า
เอาหลัวมาเสริมเป็นอาหารปวกนะฮะ เอาหลังบ้านหลังบ้าน
จริงๆก็ลักหลัวมันมาก็ได้แล้วนะ
เดี๋ยวพอจะมีก้อนเห็ดแจกนะครับสำหรับคนเสื้อเปียะนะครับ
นั่นเต้นได้กัน ไปงอก็หลังบ้าน
คนเสียเปียนี่ต้องเอาลมลงเลยนะ
สำหรับคนสู้ฝนนะครับ
นี่ฮะตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ล้อเอา ไม้เศษไม้อย่างมาเพิ่มนะเพราะว่าทำสองจั้น เชื่อเฮ็ด มีนักนะครับนี่มาแล้วครับ
ครับวางบนนี้เลยครับ ที่มัน
เทียนจำไว้นะได้ไปขุดในบ้านแน่นอน
ก็คุณกับห่วงอาหารเนาะ
นั่นนะครับ ก็รอไอ้ อะไรนะปุ๋ย
อันนี้ใส่
อันนี้คือทำ จอมปลวกเทียมนะครับหรือว่าในส่วนตัวอาหารปลวกนะครับ
อันนี้เป็นอาหารปวก
แหล่งอาหารนะครับ
แล้วเดี๋ยวมีปุ๋ย
ก็ถ้ากรณีไม่มีสมมุตินะครับถ้าไม่มีไอ้พวกปุ๋ย
นี่ฮะทำเสร็จแล้วครับเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น
คอก
แล้วก็เอาเชื้อเห็ดเข้ารถราด
ขี้วัวอย่างเนี้ย เขาก็เอาเศษใบไม้ที่เป็นหมักแล้วครับ ใช้ได้เลยนะครับเอามาใส่แล้วก็ลดด้วยเชื้อเนี่ย ซ้อนซ้อนซ้อนขึ้นไปก็ได้
เป็นปุ๋ยหมัก
จริงๆก็คือต้องใช้ปุ๋ยหมักนะครับแต่ถ้าขี้วัวล้วนมันบางทีมันก็
ปุ๋ยหมัก
ถ้าบ่แห้งดีเนี่ยมันก็เชื้อจะไม่ค่อยมี
ครับ ปุ๋ยหมักเศษใบมงใบไม้ใบหญ้าแห้ง นี่กำลัง
ตักมาสักน้อยหนึ่งนะไอ้ลูกปุ๋ยเนี่ยเราต้องใส่มาเต็มกระสอบนะ
<laughs> มาละ อันนี้ไปเอาปุ๋ยมาละ
เดี๋ยวเอาใส่นี่มา
เอามาใส่สักหน่อยหนึ่งเหรอ
ไม่ไหวแล้วเนาะ
เอามาสักหน่อยเดี๋ยวจะน้อง
ใจว่าจบหลักสูตรแล้วเนี่ยจ้างอยู่คนเดียวเลยนะ <laughs> ถามได้เนาะ
นี่ครับในหลุมนี้นะฮะมันจะมีหลุมนึงก็คือใบไม้แห้งกิ่งไม้แห้งนะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ
ใส่สัก เกินหนึ่งครับอันนี้มันหลุมน้อย
นี่
เอาทุกทีเราจะขุดหลุมใหญ่นะครับ
จะเป็นอาหารปุ๋ยอาหารปลวกได้ตัวนะครับ
ถ้าหลุมใหญ่เราใส่ไปเป็นกระสอบเลย
นี่ครึ่งกระสอบพอ
ครับ
นะ
หัวข้อมูลหาแล้วจ้ะล่ะ
<laughs> มันจะเข้านะครับ ตอนนี้ก็ลดเลยครับ
นี่
นะครับมันจะเกิดไอตัวลาขาวนะฮะแล้วก็ปลวกก็จะ มากาบเข้าไปในหัง
ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกผสมกันแล้วก็
นะครับไปสะสมอยู่ที่จอมปลวก
รดน้ำเชื่อเฮ็ดไปรอบหนึ่งนะฮะ
อะไรบัวนี้ใช่ไหมครับ อันนั้นเป็นเห็ดโคนเนาะ เห็ดป่าเราลดไปหรือยังต้น เรียบร้อยแล้ว
เห็ดป่าเรียบร้อยหมดแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราจะ
เห็ดซางฝังเรียบร้อย
ระหว่างนี้นะครับเราก็เอาตัวนี้ เราสามารถที่เอาเห็ดซางนะครับมาเพาะร่วมกับตัวเห็ดโคนได้เลยนะครับ ก็วางลงไปเลยครับ
ครับ
แล้วก็กลบ
ถ้าจะให้เห็ดออกเวยนะครับเราจะใช้ก้อนเห็ดซางวางบนหลุมเห็ดโคนได้เลยนะครับ เราจะได้กินเห็ดเวยขึ้น ครับ เนื่องจากเห็ดซางนี่เป็นเห็ดระยะสั้นนะครับ3 อาทิตย์ก็เห็นเป็นผลแล้วนะครับ
3 อาทิตย์เห็ดซาง ก็จะออกแล้วนะประมาณ3
ปูนขึ้นไปเลย
อาทิตย์
ฝังแบบปูนเป็นกองปูนขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวก็เอาเม็ดอะไรมาโรยกันได้บน เม็ดผักกาดมาโรยครับ
ครับเราไปทำบ้านไผ่บ้านมันเหมือนแบบนี้นะครับ
เรียบร้อย ตอนนี้ก็ ลดทั่วเลยครับลดเป็นแบบนี้เลย
แล้วก็หดแถมหนึ่งรอบ
โอเคเสร็จสิ้น
นี่คือจอม ปลวกเทียมครับ
ยากไหมไม่ยากเลยเพราะไม่ได้ทำเอง
ส่วนใหญ่จะบ่ยากนะครับ ที่ยากคือกึดยาก
อืม
นะครับ เห็ดห้ากลุ่มพวกเห็ดหากไม้นะครับต้องขุดรอบทรงปุ่มนะครับ
ปลวกก็จะได้กลิ่นอันนี้นะครับ
อันนี้ก็ ถือว่าทั้งสามแบบนะฮะเป็นเห็ดป่า ถ้าเป็นเห็ดป่านี่ตามโคนไม้นะเทคนิคก็คือต้อง ใช้จอบขุดให้มันโดนรากเพื่อให้มีรากมีแผลแล้วก็
นะครับเดี๋ยวก็เตรียมภาชนะนะครับภาชนะไปใส่เชื้อเห็ด
คุย
นะครับ
บริเวณที่เขาจะ ลดน้ำเจือเห็ดลงไปนะแล้วก็กลบด้วยใบเศษใบม่วงใบไม้หดน้ำเจือไปแล้วก็ ลดแล้วก็คอยรอดูผลงาน
ครับครับครับ
ส่วนเห็ดซางก็
ครับ
เนี่ยขุดกลบลงไป ดินให้มันกลบ ก้อน เจือเห็ด
ต่อไปก็ไปเอาเชื้อเห็ดนะครับแล้วก็หมายไว้เห็นนะครับเอาได้ไปเห็ด
บ่เกิน 1 นิ้วนะฮะ แล้วก็ทำเป็น จอมปลวก
โคนเอาได้ไปเห็ดป่านะครับ
เห็ดโคนนะฮะ
พี่ใจอัน
จอมปลวกจำลองนะอันนี้
เอาและเอาเชื้อเห็ดนะครับ
ก็ได้เฮ็ดคนนะเนาะ
เชื้อเห็ดโคนเห็ด
จัดการเลยแม่ขุดที่บ้านเลย
กะยายมีจุ่มพวกเขานะ
นั่นแหละของดีเลยแหละ
นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวเห็ดออกมาก็ส่งข่าวตัวเองนะครับ
ครับ ครับ อาจารย์ครับฝาก อย่างให้ท่านผู้ชมได้ติดตามพ้องครับเกี่ยวกับโครงการนี้ครับผม
นะครับก็เห็นว่าเรือเสื่องของตัวเห็ดป่านี้ก็เพาะได้โดยบ่ยากนะครับแล้วที่เราฮู้หลักการนะครับก็อย่างวันนี้ที่มาอบรมกันก็คือหนึ่งของเห็ดป่ารวม
ครับ
นะครับเห็ดป่ารวมก็เป็นต้นว่าเห็ดถอบเห็ดระโงกเห็ดไข่ห่านเห็ดดานเห็ดกลุ่มเหล่านี้
ตกมามันยั้งตอนจะแล้ว
ครับ
คือเป็นกลุ่มเห็ดรากไม้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาเพาะได้โดยการที่จะหากล้าไม้ ที่เป็นโฮสต์ของเขานะครับเป็นต้นว่า ยางนา ต้น ไม้เหี่ยงไม้ตึงนะครับหรือว่ากลุ่มเห็ดตับเต่าก็สามารถเพาะกับไม้ผลทั่วไป
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็หลุมเห็ดโคน นะครับเห็ดโคนนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นเห็ดสวนได้นะครับใบไม้ใบหญ้าที่อยู่ในสวนต่างๆนั้น เราก็สามารถทำเป็นหลุมเห็ด นะครับก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ก็ทำเห็ดได้ในโดยที่
อืม
บ่ต้องลงทุนสูง
ครับ
นะครับก็คือเป็นเห็ดที่สร้างป่าตัวรักษาสิ่งแวดล้อมตัวครับ
ครับผมแล้วก็โครงการนี้ครั้งนี้เป็นสำหรับปีนี้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับผม
แล้วก็หน่วยงานที่ทำโครงการนี้ครับบอกกันท่านผู้ชมได้ทราบกันสักหน่อยนะครับผม
เป็น หน่วยงาน สำนักงาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา
ครับผมแล้วก็วันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของเจ้าบ้านขอบคุณ
นะครับ
คณะวิทยากรทุกท่านเลยนะครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
แล้วถ้าจะได้ก็มีอย่างจะขออนุญาตไปปรึกษาข้อมูลด้วย
ครับครับยินดีครับ
เพื่อทำโครงการต่อยอดนะครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
เฮงเฮงทำน้อยนะ
เอาจ้องไปเปิ้ลกะเอาถือไว้ทำไมเนี่ย
เอามา